กินข้าวเป็นเพื่อนป้าแจ๋วบ่นี่
มั่วใหม่มั่วเอง
เฮ้ยฝีมือป้าแจ๋วเอง
อืม
หมกหน่อไม้จ้าฝีมือป้าแจ๋วเองนะคะป้าแจ๋ว
แซ่บ ลุงเคนย่ำให้
อืม อันน้องใหม่บ้านเฮาแม่นปะ
แซ่บ แม่ม
เฮ้ยแล้วก็
นึ่งไก่ค่ะ
นึ่งไก่ สูตรฝีมือป้าแจ๋วเองนี่นี่ก็ได้
นึ่งไก่แบบแซ่บ เฮ็ดเองหมดซุแนว
อืมเฮ็ดเองหมดซุอย่าง
จนว่าอั่นสิเป็นลม
ปนบักซุปบักเขือ ซุปบักเขือกับแม่นอันตำนี่บ่แม่นค่ะตำนี่ซื้อมาปลาหมูซื้อมาเอง
ตำอยู่ตลาดเนี่ย
กับแจวป้าดแจวถั่วบักใหญ่หนึงพี่น้องสิกินเบิด
จะไม่แต่ปลาแดกจะใส่บักพริก
บ่จังสิล่ะมันจังแซ่บใส่ตอนปลาแดกบ้านเฮา
อืม สีกบาดเนี่ย
สีกเอ้ยข้าวจ้ำ
อืม
อื้อมาหน้ามา
จำเบะจำเบะ
มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะเด้อมีแต่แนวมันจะแซ่บพุ่นเด้อเอ้ยอันนี้เหลาทะเล
เรารวมทะเล
ซื้อซื้อมาจากตลาดดอกว่าอันนี้บ่ได้ตำเหลาทะเลซุปบะเขือ
อืม
โอ้ยอันหนึ่งไก่ปะเจ้าหนึ่งไก่บ้านตัวบักใหญ่หนึ่ง
แซ่บ แซ่บไปเยอะ
เต็มพระถาดเลย
ไปเขาบอกกิน
กินหน่อยกินเลย
ไม่เป็นบ่
กินจ้ะล่ะกินเลย
ภาษาใครบ่
เฮ้ออันนี้แล้ว
ย่างหนวดกุ้งกับหัวอีเดนไปยอง
ยืนยังก็ไว้ฮะ
ยืนโซ่เท่านั้นนะ
จากรับลูกกามานั่งพอดีอันเบาะเด้
อืม
บานจังไดสัวสิหอดเพจนเพออกจากเบาะ
กินเบียร์ไหม เอาในเบียร์
แม่กินเล็กๆเองกินแซนด์วิชสองอันเอง
เพออกเพออก
สามโมง
ดีจ้าพี่น้อง
มาลัญญามาปลุกอีกเดือนหนึ่งบ่ายโมงกว่าเกือบบ่ายสอง
ป้าตอนนี้มาหอดขอนแก่นไหนได้พี่น้อง
จังดู
เลยขอนแก่นมายังไงมากินข้าวบ้านพี่ห้างกันไม่เดเด้พี่น้องน่าจากคุณใหญ่ค่ะ
บ่แม่นพี่หักพี่สาว
พี่สาวเหรอ
พี่สาวพี่ชายเดๆนะครับ สุดยอดแห้ง
อาณาจักรคุณใหญ่แห้งพี่น้องขายส่งอาหารทะเล
ใหญ่แห้ง
แบบลงตลาดลงพื้นที่ภาคอีสานเลยแบบ
แม่น
ใหญ่แห้งตั้งแต่ทางเขามาคุณ
แม่นแม่นเบิดตั้งแต่ทางเขา
อืม
แมนเบิดเลย
จนฮอดนี่
พื้นที่ประมาณนั้น
เพิ่นจะไขมา
พื้นที่ประมาณที่ผมวัดในโดยตาพี่น้องครับ ประมาณ
จักไรเอา
สี่หมื่นสามพัน
โอ้หลายโพดไกลโพด
บ่ไก่ผลบ่
ไกลโพดหลาย
เพิ่นมีหอดกันคุณนี้โต๊ะสนุกคุณนี้แบบมีครบครบเบิดทุกอย่างเลยแหมแล้วอย่าได้กินทุกอย่าง
นี่ มีเดมาหอดมา
มีร้าน
ต้อนรับ
เมื่อย
ค้าในนี่ผมดิ
ดีมาก มีร้านมีร้าน
ๆฮะ
มีร้านค้าในนี้ด้วยนะ
เพราะว่ามันใหญ่แฮงเพราะว่าสมาชิกบ่ไอ้อันนั้นลูกน้องเพิ่นจะหลายเพิ่นที่บ้านทางไอ้ลูกน้องกันบ่
อืม
คือคนมันเยอะไง่
ใช
เพราะลูกน้องเพิ่นแบบหลายร้อยคนแหม
น้องกับสิบว่าสี่สิบกว่าผมว่าแต่อันเนี้ยในในนี่เด้
เออ สี่สิบ
บรวมในบ้าน
เออพอเขาจะมี
อันนี้เขาก็จะมีลูกน้องของใครของมันอีกต่างหาก
เออ
อ่าสมมติอันร้านร้านแม่เมื่อกี้นี่ไอ้น้องเฟิร์นอ่ะ
อืม
มันกับซิมีลูกน้องของมันต่างหากมันก็ไปไปตลาดเองคือมารับแมนมารับเอาของกับอ้าย
เป็นสายเป็นสายอีกเห็นวะ
สรุปแล้วในเนี่ยในในบริเวณบ้านนี้ประมาณสิบกว่าหรือเกือบยี่สิบตลาดทั้งหมดนะ
เออก็ไป เป็นเป็น เครือเครือน้องเพิ่น
อืม
อ่า คนที่เขาแยกเป็นสายใครสายมันต่างหาก
อืม
อืม แล้วก็ของพี่พี่ชายต่างหาก
ไก่แห้งพี่น้องครับขี่รถเขามาอันอาณาจักรเพิ่นจักไก่บ่ไก่ขี่เขามาประมาณอันสามร้อยกว่าโลพี่น้องเพิ่นจะเขามาหอดนี่
มึงมาจากกรุงเทพบอก
มาแต่กรุงเทพก็แม่นแล้วบักฮาตา
เออแห้งแต่แต่อันแต่แต่ที่ดินสี่สี่หมื่นไร่แล้ว
ตอนนี้แม่อยู่กำลังไปเห็นอันเฮ็ดเนี่ยบักตองมากิน แล้วก็พี่แอนพี่แอนก็มานะคะ อันอันนี้ไม่ใช่พี่แนนนะคะพี่แอนนะคะ
กินเบาๆเลยค่ะ กินเบาๆเลย
กิน
ครับ
กินบ่บอกเพราะว่าพากันหิวเขาวเป็นบอ
แม่นหางทองมาไว้กินนี่เลย
พี่แอน แล้วก็พี่แอนก็จะไปเปิดวง อ่าเกรียงไกรด้วยนะคะ
เจียงไก่แม่นค่ะ
นักร้องหญิงก็จะมีไปกับมีก็มีน้องไมค์พี่แอนแล้วก็พี่อั๋นนะคะ
ค่ะ
นักร้องชายก็จะมีต้า
ข้าสาธุ
ดีดี
โอ้เดเด้
เอาเด้เด้บ่
ไอ้ยังแค่ยังต่ำ
เอาดิ
เอาเด้
แล้วก็ แล้วก็เจมส์นะคะ เจมส์ที่ไปเฮ็ดเป็นเชฟได้เนี่ยเพิ่นก็ต้องเป็นเชฟบ่ต้องห่วงอาหารทะเลเนาะแม่หลายแห้ง
หลายแต่ว่า
<coughs> ว้าว
แต่บ้านเพื่อนกับส่งขายเฮาบ่ได้บอกเพื่อนล่วงหน้าว่าเฮาสิมา
ค่ะ
ตอนแรกเฮากำลังเลกันอยู่
แมน
บัดนี้กะกินนี่คือกินกินที่เอามาจากตลาดนะ คือเพื่อนแบ่งใบให้เฮาให้
อ๋อ
อืม
เอามา
เพราะว่าเพิ่นธุรกิจส่งออกคือส่งออก
ครับแนวคนหลายไปไหนแมน ภาคอีสาน
แมน
ทั่วภาคอีสาน
อันนี้ อันนี้คือ
รีบบอก
จุดรับของภาคอีสานก็จะมีจุดรับของที่ภาคกลางอีกต่างหาก
อืม
ส่งมาตั้งแต่อัน
พวกอาหารทะเลหมดทุกอย่างเลยนะคะ
อยุยุไหนก็พี่ส่งมาไหมจุดแรกไหมสมุทรสาครจุดแรก แกก็มีอยู่นู่นอีก
อืม มหาไส้
แมนอยู่แถวนั้นล่ะ
อันนี้เพิ่นอันน้องเทียเพิ่นก็บ่ได้ไปรับไก่เด้อพี่น้อง เพิ่นขุดเฮ็ดทะเลสาบอยู่ข้างหลัง
โอ
โอ
เยี่ยม
้
้
ยปักนี่บ่ได้
ย คำภาษาละ
สาระอีหยังอู้ย
ตั้งใจฟังเหรอเนี่ย
เฮ้ยสากอายไปถิ่มหลังบ้านอยู่
อืม
อ๋ออันปลาหมึกที่ไปว่าเอาอยู่นี่บ่ตา
อันนี้แบบราคาทรงอีหลีนุซี่ก็เคยที่จะทักหาพี่แกนะว่า
ตาเราไปว่า
จะรับมากินวันเกิดไง
ทักมาแล้ว
ทักมาแล้วแต่ว่า
แต่ว่าคนเปิดอ่านเปิดไม่เป็นค่ะดังไฟอยู่คุณ
เพราะว่าแล้วเสือใส่ไอโฟนมันกล่องขอความมันบอมันก็บอเห็น ก็เลยบริติดต่อแล้วโดนแห้ง
พี่เด้พี่ อันคนที่ว่าทักมาหาพี่ไหม
ที่ที่ที่หนูทักไปแล้วก็เอาก็เลยถามแล้วก็เลยเลยถามไปดิเมียเพิ่นเพิ่นอ่านข่อยเลยเด็กก็เลยว่าสี่โดนแห้ง
เออ เปิดอ่านว่าเป็น เปิดอ่านว่าเป็นค่ะในขอความกวางยังไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ไม่ยุ้ยมาแล้วนะคะเพิ่นไปซื้อเครื่องดื่มให้ต้อนรับดีครับเอาฮอลลงฮอลลี่มาอีกแล้ว
นั่นนี่
มีเบิดทุกอย่าง
นี่ไม่ใช่ยุ่ยของแท้พี่พี่
แม่ยางนี่ดี
บักตอนเลย
แม่นั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งโต๊ะก็ได้
โอ้ย
ตำต้อง
คือที่นั่งโต๊ะ
อาจีมือแม่ยุ่ยบ่เนี่ย
ปา ด
สวเอาเด้
ตำต่อ
เอาตำกล้วยสองตำตองหนึ่งค่ะ
ตำมาซิมเลยนี่ตำมาซิม
บ้าน
ตอก
ที่เมืองแอน
ไป
โนซี่กินน้ำมูได้อีกบ่ล่ะโนซี่
มันต้องกินแต่แคบหมูบ่
แม่ให้กินได้อยู่แม่
อ๋อบอก
วรัญญาเขายังอยู่ขากันอยู่หัน
บอเออเออเขาจะห่างกัน
ยังไงกินได้อยู่บ่ดิ
ลืมลืม
ตาหมูมึงสิกินน้ำมูได้อีกอยู่บ่
ใคร
บักตา
แล้วคุ้มหัวดังแท้
ฮะแน่ไปแม่มใดอินุดกินอยู่สุดสุดทางวันไม่
เอาเล็ก
ว่า ที่แรกกันออกจากรับลูกกามานั่งพอดีอันเบาะเด้
อืม
บานจังไดสัวสิหอดเพจนเพออกจากเบาะ
กินเบียร์แม่พูด เอาในเบียร์
ๆแม่กินเล็กๆเองกินแซนด์วิชสองอันเอง
เพออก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 
กินแซนด์วิชสองอัน
สิมากินแจ้มีสองอันเนี่ยกูเห็นเขาวผัดหรืออย่างมึงตักส่วนใส่ส่วนใส่
ก็พันบ้าบ่แม่ อันนั้นเอียงเกาะขนมกรอบกรอบกรอบเนยกรอบบ่เอียงบ่รู้
ฮะ มันบอกว่าเป็นเขา
กินบ่เบิดดอกเทย
แล้วก็มาปลาเสนปลาหยังอีก
ป้าเสียก็ว่าปลากินผู้เดียวหลาย
อืม
ไม่อันจะไม่ยุย
สองค่ำนี่ละหมูกูกิน
เออ
แม่มันก็พอละสิบบาทหรือเนาะเก้าบาทหนึง
สี่คำแต่คำละกำเดียวอย่าง
แล้วก็วันนี้มานะคะ
ลงปั๊มกินสักอย่าง
ฮะ
ลงปั๊มกินสักอย่าง
วันนี้ฝากท้องไว้กับ อ่า พี่สาวไม่เดเด้นะคะ
เรื่องของมัน
บักต้า
ของมัน
ขอ
เรื่อง
ขอ ขอไอ้มึง นี่มึงคือเศร้าบอกไว้แท้
บ่ได้ว่าอีหยังเลย
เออ
โอ้มาแล้วมาแล้วซี่ซี่แม่มาแล้วพุ่น
อุ้ยบังที่ร้านนี่
ป้า
ไม่ได้
อัด
ใส่ใส่ว่าเบิ่งให้มันแน่นี่
บ่หันได้ย่าง
ปาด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 
ประธานประธานระยะก็
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยืนโซ่เขากัน ระหว่างกุ้งกับเสือเมเดนได้ไล่กว่ากัน
ยืนยังก่อนว่างหันยืน
บ่ระวังหนวดกุ้งกับหัวอีเดน
ยืนยังก่อนไว้
ฮะ
ปาด
ได้
ยืนโซ่เท่านั้นนะ
แน่นอนอีหลี
แม่ให้ลูกก็จะเฝ้า แม่ยิ้มยิ้มยิ้ม
เหยียบเกียร์นะ
ยิ้มยิ้ม
สมสม
คะ
แม่ยิ้มยิ้มยิ้ม
โจร สมมันส่งออกหันทะเลเนาะ
ขอบคุณมากๆนะคะต้อนรับ
โอ้ย
เตรียมต้อนรับ
เอาแม่ถ่ายรูปก่อนแม่
เลิศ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 นะคะพี่น้อง
แม่แม่มือไหน
ย่างเนื้อ
วันมันมีเนาะ
กับปนปลาทู
อันนี้เอาออกไปที่ตัวนั่น
สกเหล็ก
โซกเล็กพี่น้องโซกเล็ก
โอ้วันนี้นะคะบรรยากาศบ้านสวน
เรื่องอ่อนมันมีเนาะ
ต้มหน่อไม้ค่ะ
หญิงค่ะ ค่ะ
น่ากินจังเลย
มันก็กินอ่อน
อยากไปนอน
มากินเขาวเจ๊ย่าอะไรยังกินกินลาบเนื้อบอก
ไม่คะแบบอนุบาลไม่มีพริกค่ะ
ยำบ่ขากระเตะเขาโคก
มีค่ะบอกพี่ก็ใส่อยู่
นิดเดียวค่ะ
ใส่แบบหน่อยๆว่าใส่หลายให้เขาน้ำกันพี่น้อง
อ๋อ
กินหลายๆเด้อเกหญิงคือว่ากินเขาวกล่องเนาะคือเบิ่งคลิปซะเนาะคือว่า คือว่าหนึ่งเขาวกล่องไว้เนาะ
เมื่อยขอกินข้าวเหนียวแล้วกันเนาะ
อีกแล้วบอกเย่อยู่แล้วแหงเบิ่งคลิปทุกมือเด้อคือว่ากินเขาวกล่อง
มันกินบ่ได้เลยค่ะข้าวกล้องกับตกเล็ก
นั่นนั่น
เอากล้องหุ้งไว้วะ
นั่น
เอาใจเขาเจ้าสดกินบวมบวมรส
เออ
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเดียว
อืม
เสียเย้าคือใจลายกันค่ะไม่เผื่อเดียวก็บอกมาให้หมูได้เย็นนะว่าท้องถวยได้เย็น
ย่างไปเปิดหน่อย งมยำไม่เหมือนกัน
กินข้าวแรงด้วยกันนะคะทุกคนค่ะอืมครอบครัวสุขสันต์เด้อคุณนายไปงาน อันเพื่อนก็จะไปห้องกรีดการดเนาะข้างสนามบอลนะแม่เนาะ
ว่า เรื่องอะไรกูเบิ่งหนังศูนย์ใส่ให้มันหัก
อืม
ถ่ายรูปกับผู้ชาย
หนังอีมันบอกแล้วกูเบิ่งกูเบิ่งย่ายิ่งด่ากูไป
บางอย่าง
เบิ่งหนัง
ก็ยังเพื่อ
นั่นไปกินของแล้วว่าเออนั่นเออ
เอาจนมากินข้าวบ่ แต่งบ้าแบบตั้งใจมึง
แม่พริกมันอยู่เหือมันกลับมา
ตั้งใจไม่กินนะ
ก็นี่จะ
แล้วไปเอิญเหรอ
กิ๊ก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 เพิ่นน่ะนี่คือเอา
ยังก็ยังพูดอยู่ ไม่ยิบไปกันเหรอครับ
คุณครับ
ไปไปเนี่ยลูกแค่เดินที่บ้าน
หัวบ่อ้วน
ไปโดนหักโดนเนี่ยบ้านมันไปอ่ะนั่งหาปลายางอยู่เนี่ยน่ะลูกแก้นกวักมาสั่น
เออ
ตอนตับมันจะมีหลายตอนนี้
ถ้ามันมากินแล้วคนมาสู้เนาะอืมแต่ว่ากิน
อยากคนมาสู้ไม่
มือ
เจ้าดาวไม่สู้
ยกไปยัง
ได้ยิน
จะฟังตัว
ไปกินเลย
อย่างอ่อนเดี๋ยว.